เฮ้ย ดีไซน์สวยเนาะ นี่ ชุดใส่เล่นสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย มีแว่นกับซองใส่โทรศัพท์ให้ด้วยเลย ไหนดูดิ ข้างในเป็นแบบไหน เฮ้ย อย่างงี้ โอ้โห ข้างในแอบโป๊นิดๆ แต่ว่าชอบเสื้อคลุมอะ มีหลายสีเนาะ สีเขียว สีส้ม สีชมพู ว้าว นี่ 300 บาท เฮ้ย นี่ อันนี้ของแม่เนี่ย ใส่เล่นสงกรานต์ ใส่ไปทะเลได้เลย ได้เลย ได้เลย อุ้ย ไปดูในร้านกัน มีเยอะ นี่ อันนี้ของผู้ชาย อุ้ย นี่ อันนี้ <laughs> หมายถึงเสื้อตัวนอกนะ แต่ว่าข้างในเราใส่เป็นเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ ไหนดูดิ มีตรงไหนอีก
กระโปรง
ไหน เออ กระโปรง กางเกงเดี๋ยวกับกระโปรงไม่ทะมัดทะแมงนะ เล่นน้ำอะ นู่น อ่ะ ดูก่อน มีเยอะ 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 นี่ นี่สไตล์นี้ อันนี้สไตล์นี้ ดีไซน์ ช่วยแม่เลือกหน่อย แม่เรียงไว้เลยครับ สี่ลาย สี่สี นี่ อันไหนสวย
สวยสักลาย
อ้าว แม่ชอบลายแบบนี้อะ แต่ว่ามันเห็นไหม มันมีสามสี แล้วก็มีลายนี้เพิ่มมา อ่ะ ดีไซน์ ลายต้นมะพร้าวหมดแล้ว สีไหนสวย <laughs> สีไหนสวย ต้นมะพร้าว ดีไซน์บอกว่าลายต้นมะพร้าวสวย
สีฟ้าเหมือนเดิม
โอเค มีชมพู ฟ้า เขียว เหลือง ฟ้าสวยใช่ไหม แต่แม่จะใส่สวยหรือเปล่านี่สิ ไหนเลือกได้แล้วเหรอ ขอดูหน่อย
สามตัว
สามตัวนี้ โอ้โห เสื้อยืดสีขาว
เสื้อครอป
เออ สีดำ โอ้โห อันนี้เสื้ออะไรเนี่ย เอาทาบตัวดิ ชอบเหรอ
ชอบ
<laughs> เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้ ไม่ใช่สไตล์แม่ <laughs> อ่ะ เฮ้ย มันคอมันไม่ใหญ่ไปเหรอ คอมันไม่กว้างไปเหรอ ทำไมมันดูเหมือนคอกว้างๆเลยอะลูก มันก็ได้นะ แต่ว่ามันดูคอมันกว้างๆ ใหญ่ไปนิดนึง แต่อันเนี้ยพอดี ซื้อเสร็จแล้วนี่เลย
นี่
เลือกซื้อมาแค่บางส่วนก่อนใช่ไหม
ใช่
เพราะว่านี่ ของแม่แม่ก็ยังไม่เอานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสองร้านใช่ไหม
ใช่
เผื่อมันมีแบบอื่น เผื่อถูกใจกว่า หรือว่าแบบว่ามี แม่อยากได้ที่มันมีกระดุมอะ เสื้อมันมีกระดุม นี่ แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้มา ตัวไหนมาอีก
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้มา โอเค เสื้อขอบสีขาวยังไม่เอาใช่ไหม
เพราะว่าคอกว้าง
ใช่ แล้วก็แม่กางเกงช้างมานี่ ไปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูอีกร้านหนึ่งกัน บ๊ายบาย